สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคลินิกจุฬาคิดส์คลับ รายการที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นว่าการเลี้ยงลูกไม่ยากอย่างที่คิด ดำเนินรายการโดยหมอหนุ่มครับ วันนี้เราจะพูดคุยกันในเรื่อง ลูกงอแงเมื่อต้องไปโรงเรียน เมื่อโรงเรียนเปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่ส่วนหนึ่งก็รู้สึกโล่งใจ ที่เขาไม่ต้องดูแลลูกอยู่ที่บ้านแล้ว ลูกเราโตถึงระดับหนึ่ง ที่จะเข้าไปมี โลกใหม่ของเขา คือโรงเรียน แต่ก็มีคุณพ่อคุณแม่ส่วนหนึ่งนะครับ ที่รู้สึกเครียด โดยเฉพาะลูกที่เพิ่งเข้าโรงเรียนใหม่ๆกับการงอแงของลูก กับการร้องไห้ของลูก คุณพ่อคนหนึ่งเล่าให้หมอฟังนะครับว่า เปิดเรียนมาแล้วตั้ง3วัน ลูกยังร้องไห้อยู่เลย ก็เลยรู้สึกเครียดกันทั้งบ้าน ก่อนที่จะไปโรงเรียนก็มีการเตรียมตัว ลองไปเรียนดูก็ดูจะไม่มีปัญหาอะไร อุตส่าห์เตรียมตัวมาอย่างดีแต่ในที่สุดพอถึงวันจริง เด็กก็ยังร้องไห้และงอแงอยู่ดี ทำไมอะครับจึงเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น แน่นอนครับเด็กเคยคุ้นเคยกับการอยู่ที่บ้าน แล้ววันหนึ่งเขาต้องไปเจอกับคนใหม่ๆ ไปเจอสิ่งแวดล้อมใหม่ๆที่เขาไม่คุ้นเคย ตัวเด็กเองก็ยังกลัวคนแปลกหน้าอยู่ เมื่อเขาต้องไปเจอคนใหม่ๆก็แน่นอนครับ เขาย่อมรู้สึกว่า เขาไม่สบายเขาไม่ คุ้นเคย นะครับนอกจากนั้นเด็กในกลุ่มนี้ก็ยัง ติดคุณพ่อคุณแม่อยู่ หมอมักจะพูดเป็นคำตลกๆก็คือ ก็การไปโรงเรียนของเด็กใหม่ๆก็คือการพราก พ่อแม่ ออกจากลูก นะครับ แล้วจริงๆแล้วเราควรจะให้เด็กเนี่ยเข้าเรียนเมื่อไหร่ครับ เข้าตอนเนอร์เซอรี่หรือเข้าอนุบาลเลย สมัยก่อนนะครับสมัยคุณพ่อคุณแม่หมอเนี่ย เนาะเด็กก็จะเข้าชั้นป.1 เลย ซึ่งตอนนั้นจะอายุประมาณ7ขวบ8ขวบ ในช่วงนั้นเด็กจะมีความพร้อมมากเลยครับ เพราะเด็กไม่ค่อยกลัวคนแปลกหน้าแล้ว แล้วก็ไม่ติดคุณพ่อคุณแม่มาก แต่ในปัจจุบันเนี่ยเราให้เด็กเข้าโรงเรียนเร็วขึ้นครับ เราเริ่มมีโรงเรียนอนุบาล ซึ่งตอนแรกก็มีแค่อนุบาล1อนุบาล2 ต่อมาก็เพิ่มอนุบาล3เข้าไปอีกครับโดยลดอายุของเด็กลงให้มาเข้าอนุบาล1เด็กจึงเข้าโรงเรียน ในอายุที่น้อยลงน้อยลงทุกวันครับ และในที่สุดก็มีเตรียมอนุบาล ดูนะครับว่าเด็กต้องเข้าเตรียมอนุบาล อนุบาล1 2 3แล้วถึงจะไปป.1 อันนี้แหละครับ ที่มี ผลกระทบที่ทำให้เด็กไม่อยากไปโรงเรียน แต่ผมก็เข้าใจนะครับว่าในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยเนาะ มันมีการแข่งขันเกิดขึ้นอย่างมาก คุณพ่อคุณแม่ก็คิดว่าการที่ลูกเข้าโรงเรียนช้า จะทำให้ลูกของเราเสียโอกาส อยากให้ลูก อ่านหนังสือได้รวดเร็ว อยากให้ลูกเราได้เขียนหนังสือได้ ท่องสูตรคูณได้ ก็ดูเหมือนกับว่าลูกเราเก่ง ประการที่2ที่พ่อแม่อยากจะให้ลูกเข้าโรงเรียนเร็วนอกเหนือจากการแข่งขันก็คือ อยากให้เด็กรู้จักปรับตัว ทั้งที่เด็กเองเนี่ยเขาก็ ยังไม่รู้จะเล่นกับเด็กอื่นอย่างไร การเล่นยังเป็นเส้นขนานอยู่ ที่เราเรียกกันว่า parallel play คือต่างคนต่างเล่น ยังไม่รู้กฎกติกามารยาท แต่เราก็ยังส่งเด็กไปโรงเรียนนะครับและพยายามฝึกให้เขาปรับตัวและเล่นกับเพื่อนๆได้ ซึ่งมันก็ฝืนธรรมชาติอยู่บ้างพอสมควร ประการที่3ที่พ่อแม่มักจะส่ง ลูกเข้าโรงเรียนเร็วก็คือพ่อแม่เลี้ยงไม่ไหวแล้วครับ เศรษฐกิจก็ฝืดเคืองพ่อแม่ก็ต้องออกไปทำมาหากินหาเงิน พี่เลี้ยงเด็กก็หายาก มีพี่เลี้ยงก็ไว้ใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็หวังไว้ที่โรงเรียนละครับที่ครูจะช่วย ก็เลยส่งเด็กไปโรงเรียน และสุดท้ายครับกระแสสังคมครับ นะครับที่เราพยายามที่จะให้เด็กไปโรงเรียนเร็วเด็กจะได้ปรับตัวเด็กจะได้เรียนรู้แล้วก็เด็กก็จะได้เข้าเรียนในชั้นป.1 ในโรงเรียนดีๆถ้าเกิดไม่เตรียมตัวสิ่งเหล่านี้ก็อาจจะทำให้เด็กไม่ประสบความสำเร็จ ทางด้านการศึกษา ซึ่ง ควรจะเป็นอย่างไร ควรจะทำยังไงให้เด็กเข้าโรงเรียนเร็วหรือช้าคุณพ่อคุณแม่ต้องคิดเอาเองนะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ เด็กส่วนใหญ่ก็จะปรับตัวได้เองครับ แต่อาจจะต้องใช้เวลาเนาะ สำหรับเด็กบางคนก็หลายวัน แต่เด็กที่ปรับตัวได้ยากก็อาจจะหลายเดือน เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องมีความอดทนที่จะรอเนาะ วันหนึ่งเด็กเขาก็จะไปโรงเรียนได้อย่างแฮปปี้ นอกจากเด็กจะปรับตัวได้เองในที่สุดแล้ว ครูกับพ่อแม่ก็มีส่วนช่วยอย่างมากครับ ครูจะช่วยยังไงครับ ถ้าเป็นในต่างประเทศนะครับก็ใช้คุณพ่อคุณแม่ไปนั่งอยู่ด้วยเพื่อให้เด็กคุ้นเคย นะครับ แต่ส่วนในประเทศไทยเราไม่ค่อยทำอย่างนั้นนะครับ คุณพ่อคุณแม่เข้าไปนั่งอยู่ในห้องคงเกะกะไปหมดมานั่งโอลูก ครูไทยก็มักจะใช้วิธีหักดิบ ซึ่งอาจจะไม่ดีนัก นะครับแต่เด็กเราก็เก่งนะครับ ในที่สุดเขาก็ปรับตัวได้ นะครับ อีกอันหนึ่งที่จะช่วยก็คือครูอาจจะใช้วิธีการเบนความสนใจ เช่นเด็กกำลังงอแงร้องไห้ก็มา เล่นนี่กัน เนาะมาเล่านิทานให้ลูกฟัง ให้เด็กฟัง เด็กก็จะลืม คุณพ่อคุณแม่ไปชั่วขณะหนึ่ง พอใช้วิธีเบนความสนใจไปเรื่อยๆเด็กกลับมา มีอารมณ์ที่ดีขึ้น เขาก็จะกลัวโรงเรียนน้อยลง ส่วนทางด้านคุณพ่อคุณแม่จะทำยังไงครับ คุณพ่อคุณแม่จะต้องมีความเด็ดขาดเข้มแข็งและอดทนนะครับ หมอรู้ว่าไม่ใช่สิ่งง่าย แต่คุณพ่อคุณแม่หลายคน ส่งลูกเสร็จก็ไม่ยอมกลับครับ ยังเอามือเกาะอยู่ที่ประตูเกาะอยู่ที่รั้วโรงเรียนเพื่อเฝ้าดูว่าเกิดขึ้นอะไรเกี่ยวกับลูก ถ้าพ่อแม่มีทีท่าที่กังวล เด็กก็จะกังวลด้วยครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหนักแน่น แล้วในเด็กเล็กนะครับก็ไม่จำเป็นต้องอธิบายเหตุผลมากมายนักนะครับ ก็บอกไปครับว่าลูกต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวตอนบ่ายพ่อแม่จะมารับกลับบ้าน ก็แค่นี้ครับ แล้วก็ส่งลูกให้ถึงมือครู เด็กก็จะร้องไห้งอแงนิดหน่อยนะครับเราก็เข้มแข็งเดินกลับเลยครับ ไม่ต้องไปเกาะประตูรั้ว หรือแอบดู นะครับ นอกจากนั้น หมอคิดว่าคุณพ่อคุณแม่พยายามพูดสิ่งดีๆที่โรงเรียน เช่นไปโรงเรียนก็ไปเล่นกับเพื่อนไง ไปฟังคุณครูเล่านิทาน เด็กก็จะเห็นสิ่งดีๆที่เกิดขึ้นไม่ต้องไปกลัวอะไรมากครับ ไม่ว่าครูจะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนคุณพ่อคุณแม่ จะช่วยได้มากน้อยขนาดไหนแต่ในที่สุดเด็กของเราก็จะปรับตัวได้ครับ อดทนหน่อยนะครับมันอาจจะใช้เวลาหลายวันหรือหลายเดือน การเข้าโรงเรียนก็เป็นก้าวแรกนะครับ ในการเติบโตเข้าสู่ชีวิตนอกบ้าน แล้วโรงเรียนของหนูเนี่ย ก็เป็น สิ่งที่คุณพ่อคุณแม่ คาดหวัง ในที่สุดจากโรงเรียน ก็จะไปสู่ สถานที่ทำงาน เมื่อเขาเรียนจบ โชคดีนะครับเด็กๆโชคดีนะครับคุณพ่อคุณแม่ เตรียมตัวให้ดีครับ นะครับและในที่สุดเด็กก็จะมีความสุขในโรงเรียน แล้วพบกันใหม่นะครับถ้ามีคำถามเกี่ยวกับการเลี้ยงลูกติดต่อผมได้ที่แฟนเพจคลินิกจุฬาคิดส์คลับ สวัสดีครับ